นี้เดี๋ยวเราจะลอดอุโมงค์มหาราชนะ นี่อุโมงค์มหาราช จากท่าช้างนะ แต่ท่าเรือท่าช้างเราจะมุดไปที่บรมมหาราชวังฝั่งนู้นนะฮะ เออลงนี้ อุโมงค์มหาราชนะ ดูความอลังการของใต้ว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะมาดูกันโอ้โหคนเยอะมากนะ ใต้ โอ้โหนักท่องเที่ยวเพราะว่าใต้นี่จะมีแอร์เย็นนะทำให้คนมาอยู่เยอะนะ อันนี้ภายในอุโมงค์มหาราชนะโอ้โหนะ ท่องเที่ยวเยอะมากเลยแอร์เย็นนะ ถ้าร้อนๆแล้วก็แวะมาเอาแอร์เย็นได้นะตรงนี้ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย กว้างขวางนะ เย็นไหมเย็นประวัติศาสตร์นี่วิชัยเดินอ้าวในวิชัยอ่ะ โอ้ โอเค เด็กมีรูปปั้นเลยนะรูปปั้นอะไรนะ โอ้นี่น่าจะเป็นกำแพงเก่านะกำแพง สมัยเก่าที่เขาขุดเจอนะ เขาจะเก็บไว้อนุรักษ์ไว้ อิฐนี่เขาจะอนุรักษ์ไว้นะ เป็นกำแพงเมืองเก่านะเนี่ยกำแพงเมืองเก่าฐานกำแพงเนี่ย นี่รูปเก่านะ เออตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นตรงนี้คือบรมมหาราชวัง นี่นะ ขึ้นบันไดต่อนะ ไปออกที่หน้ามหาบรมราชวัง เป็นอุโมงค์สั้นๆนะ ระยะ ก็ประมาณสักสาม สามสิบเมตรได้มั้ง ห้าสิบเมตรและประมาณนี้นะ เป็นอุโมงค์สั้นๆ ก็จะมาโผล่ตรงหน้าพระบรมมหาราชวังนะ นี่นะโอ้โหปุ๊บ เมื่อกี้เราอยู่นู่นนะ ไปได้อีกตอนนี้เราก็ลอดมาแล้วอุโมงค์ นี่นักเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะ นี่เป็นทางออกนะประตูวิมานเทเวศ ประตูเข้าอยู่นู่นนะ
Aquí me parece que es la siguiente ya.
นี่เนี่ยคนออกมาเต็มเลย เข้าไปชมพระบรมมหาราชวัง เนี่ยเซเว่นนะเซเว่นหน้าพระมหาบรมราชวังนะเนี่ยพระมหาบรมราชวังแต่เซเว่นนี้เราไม่เคยเห็นนะมันเล็กมากเลยนะเนี่ยเป็นตึกแค่นี้ เนี่ยมันจะมีป้ายบอกอยู่ที่เนี้ย เออน่าจะเป็นเซเว่นแบบ size mini เองนะเล็กมากเลย นี่หน้าพระลานนะเขาเรียกว่า เซเว่นหน้าพระลานตอนนี้เราจะมาที่บรมมหาราชวังนะ พาลูกทัวร์ไป ชมพระราชวังก่อนเนาะ โอเค เนี่ยปีเตอร์เข้าวังต้องใส่ช้างแพง สวยงามไหม พระบรมมหาราชวังนะ สวยงามมาก เป็นปั้นหินอ่อน โอ้โห ที่รุ่นหกนะ
我在这边哟，我这是店家，저도 허他不来哟，还不把人开发嘛，我这红山日过来哟。
โอ้สวยงามมากครับเสาแก้วนะ ข้างในเข้าไม่ได้นะครับปิดประตูนะ
สวยมาก ถ่ายเลยนับนับทำไม ถ่ายไปเลย ต้องการถ่ายถ่ายไปเลยไม่ต้องนับ
โอ้โหนี่แผ่นทองวะเนี่ยหัวแตกนะ ทองทองทั้งนั้นเลยทอง ทองเหลืองอลาม ทองทั้งองค์เลยนะครับ โอ้สวยงามมาก
拉肚子不用找医生，感冒发烧很简单。哎呀，中暑太简单了，泰国最简单的场所，结果
他的妈妈就是大象，所以他长出来他是做妈妈，然后他的鼻子跟妈妈一样，他是太子，而不是母哦，他是公的，他是他是男的，也被太子了。一些人喜欢把它作为妖魔等等，它不是，它是太子，就像红海鹅一样。
把它给吃过了。
No, no.
Oh,
Nike is from
I'm think so.
Nike is from America.
Uh,
And Asics is from Japan.
oh, oh, same time, same time.
And New Balance is same.
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากประตูมหา ราชวังแล้วนะบรมราชวังพระแก้วนะ